กระบวนพระพุทธรูปหยก รูปต่างๆ ปางต่างๆ ของหลวงพ่อวิริยังวัดธรรมมงคลนี้นะครับ พิมพ์ที่เป็นเจ้าแม่กวนอิม จัดว่าเป็นพิมพ์ที่มีราคาถูกที่สุดในทุกพิมพ์แล้วครับ ราคาตอนออกจากวัดนี้เท่ากันทุกพิมพ์นะครับ ยกเว้นพิมพ์พิเศษบางพิมพ์ นอกจากนั้นแล้วถือว่าราคาเดียวกันหมด แต่พอพระออกมาแล้วออกมาจากวัดหลายสิบปีครับ พระออกมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ปัจจุบันเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีอายุครบ สามสิบ ปีเต็มนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วพระหยกรูปเจ้าแม่กวนอิมจะมีราคาถูกที่สุด ในช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมเช่าได้ถึงสององค์ องค์ที่เพื่อนเห็นเนี่ยผมเช่ามาวันนี้เองครับ ส่วนอีกองค์หนึ่งเนี่ยเพื่อนพงบางกระพร้อมฝากหา ราคา สามร้อย บาทเนี่ยเท่ากันเลยทั้งสององค์ รวมค่าส่งแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขณะที่ออกจากวัดเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดจะอยู่ที่องค์ละห้าร้อยบาท หลวงพ่อวิริยังได้ซื้อหยกก้อนใหญ่มาจากประเทศแคนาดา มีน้ำหนักถึง สามสิบสอง ตันนะครับ แบ่งเป็นสองส่วนก็คือแกะเป็นรูปองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า หนึ่งส่วน อีกส่วนแกะเป็นรูปเจ้าแม่กวนอิม ประดิษฐานไว้ที่วัดธรรมมงคลทั้งสององค์นะครับ สำหรับพระหยกของหลวงพ่อวิริยังจัดได้ว่าเป็นพระหยกประจำชาติไทยก็ได้ สาเหตุเพราะว่าผมเจอแต่คนดูไม่เป็นแล้วเอาพระหยกของเกจิท่านอื่นมาตีว่าเป็นพระหยกของหลวงพ่อวิริยัง แต่ยังไม่เคยเจอใครเอาพระหยกของหลวงพ่อวิริยังไปตีว่าเป็นพระของเกจิท่านอื่น นั่นหมายความว่าในวงการพระเครื่องหากเอ่ยถึงพระหยกแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเซียนเล็กเซียนน้อยเซียนใหญ่ ใครๆก็คิดถึงพระหยกของหลวงพ่อวิริยังด้วยกันทั้งนั้นล่ะครับ สำหรับเหตุประเด็นที่ผมต้องเช่าพระหยกในครั้งนี้ก็คือต้องการจะเอาไปฝากเป็นของที่ระลึกตอบแทนบุญคุณให้กับคุณหมอท่านหนึ่งนะครับ ที่รักษาอาการป่วยของผม เจอกันครั้งหลังได้ความว่าคุณหมอจะไปเรียนต่อที่เมืองนอก เป็นเวลาถึงสองปีด้วยกัน ผมก็คิดว่าคุณหมอกลับมาอาจจะไม่ได้เจอกันอีก เพราะว่าคุณหมออาจจะไปประจำที่โรงพยาบาลแต่เป็นสาขาอื่นนะครับ ก็เลยคิดว่าจะตอบแทนบุญคุณคุณหมอซะหน่อย ด้วยการเอาพระหยกไปฝาก จะได้ช่วยคุ้มครองป้องกันภัย ตอนที่คุณหมอไปศึกษายังต่างประเทศ ใครที่ต้องการจะมีของฝากของกำนันให้กับคนไทยเชื้อสายจีน อาม่า อาอึ้ม อาหมวย ผมก็แนะนำว่าควรหาพระหยกไปนะ ยิ่งถ้าเป็นพิมพ์เจ้าแม่กวนอิมนี่ก็ยิ่งถูกโฉลกเลยครับ ส่วนพิมพ์ของพระหยกของหลวงพ่อวิริยังนี้ เจ้าแม่กวนอิมจะมีพิมพ์นั่งกับพิมพ์ยืนนะครับ เนื่องด้วยว่าเป็นงานแฮนด์เมด เพราะฉะนั้นพระหยกแต่ละองค์จะหากันเหมือนเป๊ะๆย่อมเป็นไปไม่ได้ รวมถึงเนื้อหยกด้วยจะให้เหมือนกันเป๊ะๆก็เป็นไปไม่ได้ เพราะหยกก้อนใหญ่ขนาดนี้ย่อมมีโซนเนื้อที่แตกต่างกันนะครับ พิมพ์ยืนนี้มีตั้งแต่พิมพ์ที่ทำเหมือนกับตุ๊กตาเลยครับ อย่างองค์นี้พระพักตร์ท่านก็คล้ายเป็นตุ๊กตาญี่ปุ่น หรือตุ๊กตาจีนผมก็ไม่แน่ใจ ที่พูดเนี่ยไม่ได้ลบหลู่เจ้าแม่กวนอิมนะครับ เพียงแต่ว่าวิจารณ์ไปอย่างที่เห็น สำหรับพิมพ์นั่งบางองค์ก็จะมีเนื้อสีเข้มข้น บางองค์ก็จะมีเนื้อเป็นโซนสีอ่อน ก็อย่างที่ผมบอกไว้นะครับว่าเนื้อไม่เหมือนกัน ปัจจุบันในตู้เช่าวัตถุมงคลที่วัดธรรมมงคลก็ยังมีพระหยกให้เช่าบูชาอยู่ ถ้าหากว่าเพื่อนๆท่านใดต้องการที่จะทำบุญก็ขอเชิญไปเช่าบูชาที่วัดได้นะครับ สำหรับองค์ที่อยู่ในรูปที่ผมแจ้งว่าผมเช่ามาวันนี้ เนื่องจากว่าเจ้าของต้องการถ่ายให้ภาพชัด จึงเอาไปถ่ายกลางแดด ทำให้ดูว่าเนื้อสีขุ่นขึ้น แต่แท้ที่จริงแล้วพระองค์นี้ไปทางเนื้อหยกทางใสนะครับ เนื่องจากว่าสภาพแวดล้อมของการถ่ายรูปบางครั้งเราก็ต้องพิจารณาสวนทางไปเหมือนกัน แสงตกกระทบวัตถุเนี่ยทำให้วัตถุทุกอย่างดูเป็นสีขุ่น แต่ถ้าหากว่าเรายกองค์พระขึ้นไปส่องกับดวงอาทิตย์ หรือว่าส่องกับไฟฉาย เราก็จะเห็นเนื้อจริงๆของพระหยกว่าเป็นแบบใสหรือแบบขุ่น พระหยกที่ผมเอามาให้เพื่อนดูเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเอามาจากเว็บจีพระล่ะครับ ก็ต้องขอให้เครดิตกับ เจ้าของรูปทุกท่านด้วย วันนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ